คลิปวันนี้เนี่ยผมมาเที่ยวงาน Commart นะครับ แล้วก็ใจก็นึกอยากได้ notebook สักเครื่องเอาไว้เล่นเกม Marvel Rivals ที่จะมาในซีซั่นใหม่ตอนนี้เอาแบบเล่นลื่นๆ FPS เยอะๆ
กำลังมองหา notebook ใหม่สนใจ notebook นี่มาเจอบูธ MSI พอดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามี notebook ตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง
นึกถึง notebook เล่นเกมเนี่ยผมนึกถึง MSI ก่อนเลยครับจำได้ว่ามันโคตรแรงนะ สวัสดีครับพี่แนะนำ notebook ดีๆให้ผมสักเครื่องได้ไหม โอ้สบายมากเลยน้องนี่ notebook ดีๆพี่ขายไปหมดแล้ว เหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายสำหรับน้องเลย MSI Crosshair 16 HX มาพร้อม GeForce RTX 5060 รุ่นนี้เกมเมอร์เขารู้กันเล่นเกมดีฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเขาบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยต้อง 5060 เลย
RTX 5060 ซึ่งเลข 60 เนี่ยเป็นเลขที่เกมเมอร์นะฮะเขารู้กันเป็นอย่างดีว่าเป็นการ์ดจอตัวที่มีประสิทธิภาพแรงราคาคุ้มค่านะครับผมเหมาะกับการเล่นเกมเป็นอย่างมากเลย
เห็นไหมทุกคนพี่เขาพูดเองนะจริงไม่จริงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มานะครับไหนๆพี่ก็บอกข้อมูลขนาดนี้ก็ลองจับลองแตะให้เป็นมารยาทสักหน่อยซื้อไม่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีจากนั้นพี่เขาก็มีแนะนำให้ไป test เครื่องข้างๆนะฮะตัวนี้เนี่ย 3,000 ซีรีส์รุ่นเก่า
อันนี้ 3050 Ti 13 FPS โอ้โห โอ้โห เล่นยังไงเนี่ย
ผมพูดผิดนะอันนี้ 3050 เฉยๆนะฮะแต่ว่าเล่นเกมไม่ได้เลยนะในตอนนี้
นี่ไม่ได้ นี่อันนี้ โอ้ ดูถ่ายใกล้ๆดิ ลื่นมาก นี่ 230 FPS นะครับ
ตัวนี้ NVIDIA 5,000 ซีรีส์ครับโอ้โหลื่นจริงอย่างที่พี่พูดเลยแบบนี้ก็ต้องโดนสิครับ
จออย่างสวยเลย ลื่นมาก
นะครับ
ขอบคุณครับ
เล่นให้สนุกนะครับ
ครับขอบคุณครับ กลับบ้านกันทุกคน
มาครับ หน้าตาเนี่ยคนโดนของเฮ้ยไม่ใช่เนี่ยคนโดนขายของเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ เรียบร้อยเดี๋ยวมาลองแกะกันห่อมาโคตรดี เครื่องตัวนี้ย้ำอีกทีว่าใช้การ์ดจอ RTX 5000 Series นะฮะ ตัวนี้มาพร้อม RTX 5060 แบบ laptop ความพิเศษของมันก็คือสามารถเร่งประสิทธิภาพด้วย NVIDIA DLSS ทำให้ภาพเนี่ยสวยงามนะครับ และได้ FPS ที่เยอะมากๆเลย แถมยังมีการตอบสนองที่ดีที่สุดด้วย NVIDIAReflex ลดความหน่วงของเครื่องลงได้ถึง 50% ทำให้คุณสามารถเล็งได้เร็วขึ้น ตอบสนองได้ไวขึ้น และเพิ่มความแม่นยำในการยิงมากขึ้นนั่นเองนะครับ และตอนนี้เกม Marvel Rivals นะครับก็สามารถเปิด NVIDIAReflex ได้ด้วยนะฮะโอเค เดี๋ยวไปลองกันเลย อัปเดต driver การ์ดจอเสร็จเรียบร้อยครับผม let's go มาแล้ว ซีซั่นใหม่ครับผมฟีนิกซ์มาเนี่ยทุกคนจัดมาเพื่อสิ่งนี้เลย Marvel Rivals ซีซั่นใหม่พร้อมตัวละครใหม่อย่างฟีนิกซ์มาดูกันว่าจะฟินขนาดไหนนะและ FPS 200 ครับเอาเรื่องลองไปดูในโหมดฝึกซ้อมสิ เฮ้ยมาแล้วครับโอ้โห FPS ประมาณ190 200นะทุกคน นะเห็นไหมมุมขวา อ่ะแล้วถ้าสมมุติผมปิดล่ะ ถ้าผมไม่เปิดตามที่เขาแนะนำอ่ะสมมุติผมปิด DLSS ออกนะครับ Frame Generation NVIDIA DLSS เนี่ยปิดไปนะครับ Low Latency NVIDIAReflex เนี่ยปิด อ่ะใช้งาน โอ้โหหายไปเท่าหนึ่งเลยนะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับเหลือแค่90 100เดียว โอ้ยมันช่วยได้เยอะจริงๆว่ะ มีเนี่ยดีกว่าไม่มีเยอะเลยนะครับ ยุคใหม่นี้ต้องมีทุกอันแล้วแหละผมว่านะเปิดดีกว่านะครับ FPS พุ่งกระฉูดเลย รู้สึกว่าตัวละครใหม่เนี่ยฟินิกซ์นะครับถ้ายิงหัวเนี่ย2ที ติดคีระเบิดเลยนะครับ2ทีติดคีระเบิดเลยแต่ถ้ายิงตัว3ทีนะครับ3ทีนะฮะก็ค่อยติดคีระเบิดนั่นเองแล้วถ้าคลิกขวาคลิกขวา ก็จะเป็นติดสถานะไฟแบบนั้นนะครับเหมือนกันนะโจมตี1ครั้งเนี่ยก็จะติดสถานะไฟปะครบ3ครั้งเนี่ยก็จะระเบิดนะครับแต่ถ้ายิงหัวมันเร็วกว่านั่นเองนะ เราก็ต้อง ยิงแม่นๆด้วยว่ะเฮ้ยโอเคกดชิปก็คือแบบเนี่ย dash หลบนะหายตัวแล้วก็ทิ้งร่างปลอมไว้แล้วก็ E บินขึ้นฟ้าบินไปไหนก็ได้นะครับผม Ultimate แปลงร่างเป็นฟินิกซ์ you are nothing บึ้มลงไป โว้ อุ้ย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 อยู่ไกลๆก็โดนนะน่ะดูทุกคน สมมติว่าผม ulti ตรงนี้นะ อุ้ย อุ้ยดูดิ ติดสถานะด้วยนะ ทั้ง map เลยปะเนี่ย โอ้ยรุนแรงมาก โดนหมดเลยเห็นปะทุกคน เฮ้ย ตัวใหม่ก็แรง laptop ก็แรงแบบนี้ไปลุยกันเลยครับใน rank ดีกว่า โอเค มาทุกคนดู FPS นะครับ200 นิ่งๆเลย เดี๋ยวเราเปิดเลยเปิดตั้งแต่หน้าประตู นี่ไงสแปมเข้าไปสแปมเข้าไป โอ้แต่ว่าฮิวเขาก็แรงนะ ฝั่งนั้นมีสไปเดอร์แมนด้วย ไม่เป็นไรเราตีตัวล่างไปก่อนนะครับสไปเดอร์แมนเดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนตัวอื่นตี อุ้ยติดอะไรนะมีกัปตันด้วยเหรอ บินก่อนโอ้รู้สึกกัปตันมาใกล้ อย่ามาใกล้นะกัปตัน พี่กัปตันแข็งว่ะ ตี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  ตีตีตี ตียิ่งแรงตี ตีมันขี้ ขี้ไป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  พยายามเล็งส่วนหัวไว้เล็งหัวเล็งหัวเล็งหัวตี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  อุ้ยมาแล้วเหรอเจฟ เอาตีใส่เลยเจฟ โอ้โหไม่ล่วง โอ้ยทำไมแข็งจังอะ กัปตันกัปตันกัปตันล่วงเจ็บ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  เฮ้ยอันตีอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอันตีบ่อยมาก ตายกูตาย ตีอ๋อ Human Torch นี่แหละน่าจะง่ายกว่า Human Torch เหรอล่วงไปดี โลกิเหรอ combo เดียว ต้องพยายามตีให้โดนอุ้ย เอาฟิต สกอยไม่ค่อยดีนะครับขอเวลานิดนึงนะ เรามี ulti เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวรอจังหวะสวยๆหน่อย โหเขา ulti รัวๆเราตีไม่เข้าเลยเนี่ยเขา ulti ไว้นะฮะ เฮ้ยมีคนจะล่วงละเอาตีสวนเลย โอ้โหไม่ได้สักคน โอ้ Iron Fist อีกแล้ว Iron Fist อีกแล้ว ขออีกทีขออีกทีมาเอาใหม่ ผมว่าผมทำได้ผมว่าผมทำได้ ลองดูดิลองดูดิ เอาตัวปอกก่อนนี่ Phoenix เหมือนกัน Phoenix Dive ไปถอยบินหนี ฮึบไป กูดกูด ต้องตีเจ็บตีเจ็บตีเจ็บ บิน บึ้ม โลเหรอ เจ็บเจ็บเจ็บ อ้วงไปนี่ กูดไม่มีคนฮิวล่วง หลบได้จ้า เอาไว้เริ่มดีขึ้นนะ 11 3 2 damage 12,000ผมว่าไม่แย่นะ แต่อาจจะแบบ ต้องคิวเยอะกว่านี้หน่อยนะฮะเราต้องพยายามตีให้โดนหัวไว้เพื่อที่จะได้ติดคีไวๆนะมันจะได้ยิ่งแรงนะตัวนี้ นี่โอ้โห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 เป็นไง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 รู้แล้วไงรู้แล้วไงรู้แล้วไง โลกิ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  นี่ไงรู้แล้วไงรู้แล้วไง รู้สูตรแล้วไง ว่าไง Iron Fist เป็นไง Punisher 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 ไปดิ5ตัวไปดิ เจฟเหรอ เจฟจะไปไหนเจฟ แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ไปไหนเจฟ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  ไปไหนเจฟ ครึ่งแรกแค่ warm แต่พอเรารู้แล้วอะของจริงนี่เอาติมาละ เดี๋ยวเราหาจังหวะดีๆต้องให้มันพยายามให้มันติดสถานะก่อนนะทุกคนแล้วค่อยแบบกด ulti ก็จะ ulti ก็ยิ่งแรงขึ้นนะ เจฟอีกแล้วเจฟอีกแล้วเจฟอีกแล้ว มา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  มาดิโคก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  โอเค ไม่ไหวถอยก่อนเฮ้ยบินก่อนเอ้ยหลบอย่างพิว ยากหน่อย จังหวะนี้ ไปกันทอไปกันทอไปกันทอ กูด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  มา กูดที่มีเจ็บ ลองอีกทีได้ไหมล่ะกูดที่มีเจ็บ ลองอีกทีได้ไหมล่ะไปสองเลย อย่างแรง มาดิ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  เวนอมเวนอม เวนอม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 ไปดิ22แล้ว ฟินิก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 ก็ไป23 เฮ้ยเบนนอตบินโอ้โหไม่ทันไม่เป็นไร โอ้คิวเราก็เล่นดีนี่นะสวย สวย สแปมเข้าไปสแปมเข้าไป สแปมเข้าไป สแปมเข้าไปโอ้แรงมากแล้วแรงแล้วล่ะแรงแล้วล่ะโอ้โหเจ็บแล้วนะ มามามา ลองดูหน่อยดิ ฟีนิกซ์เต็มเต็ม โคตรแรง เดอะมูนแต่ไม่โดนอ่ะคิวอ่ะ หลบหลังรถเหรอหลบหลังรถหลบหลังรถเหรอ โอ้โห28ตัวครับ จาก ตอนแรก ตีไม่ได้เลยอ่ะ
2, 2, 1.
Easy ไปดิ ดูครับทุกคน 20,000 damage
Another epic victory!
โอ้มันแรงจริงฮะฟีนิกซ์เอาเรื่องว่ะชอบว่ะ เป็นไงทุกคนอย่างลื่นนะครับโหเล่น smooth มากนะครับใครที่เป็นสายไต่ rank เนี่ยห้ามพลาดเลยนะทุกคนแบบผมเลยนะ MSI Crosshair 16 HX AI นะครับที่มี RTX 5060 นะครับมี Reflex นะครับแล้วก็มี DLSS นะครับโอ้โหยุคนี้ต้อง 5,000 ซีรีส์เท่านั้นนะครับเปิดทีนี่เฟรมกระจุยเลยเฟรมพุ่งกระฉูดนะครับชอบมากนะเอาจริงได้ของดีแบบนี้นะไต่ rank สบายแบกเพื่อนชิวๆนะลองดูครับทุกคนนะใครมีโอกาสก็ลองหาใช้งานดูนะครับ5,000 ซีรีส์สุดจริงว่ะ NVIDIA